สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ สิบ อันดับหุ้นปันผลดีในกลุ่มอุตสาหกรรม Commercial หรือกลุ่มพาณิชย์นั่นเอง จะมีบริษัทไหนบ้าง ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดติดตามสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ อันดับ สิบ อาร์ เอส พี Rich Sport สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ประเภทรองเท้า เสื้อผ้า และเครื่องแต่งกายอื่น ๆ ภายใต้ตราสินค้าชั้นนำ อันดับ เก้า com เซเว่น สามจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประกอบธุรกิจจำหน่ายสินค้าไอที ประเภท คอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป โทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์เสริมที่เกี่ยวข้อง อันดับ แปด col สามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จำหน่ายเครื่องเขียนและอุปกรณ์สำนักงานผ่านแคตตาล็อก ระบบ call center และระบบออนไลน์ อันดับ เจ็ด Beauty สี่จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ จำหน่ายปลีกผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและบำรุงผิว ภายใต้แบรนด์ Beauty Buffet อันดับ หก ilm index livingmall สี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าปลีก จำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ ของใช้ภายในบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้า และให้เช่าพื้นที่ภายในอาคาร index livingmall อันดับ ห้า cpw Copperwhite ห้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ จัดจำหน่ายกลุ่มสินค้าดิจิทัลไลฟ์สไตล์ รวมไปถึงสินค้าแบรนด์ Apple ซึ่งบริษัทเป็นตัวแทนจำหน่ายและศูนย์บริการซ่อมบำรุงอย่างเป็นทางการ อันดับ สี่ big ห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ค้าปลีก อุปกรณ์ถ่ายภาพและโทรศัพท์เคลื่อนที่ ที่เรารู้จักกันในนาม Big Camera นั่นเอง อันดับ สาม Mac เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ค้าปลีก เครื่องแต่งกายไลฟ์สไตล์ ภายใต้แบรนด์ Mac อันดับ สอง fte เก้าจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นำเข้าและจัดจำหน่ายอุปกรณ์ดับเพลิงแบบครบวงจร อันดับ หนึ่ง kamart เก้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้ากลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าผิวกาย กลุ่มอุปกรณ์ ความงาม กลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและอื่น ๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สอง Money Share สวัสดีค่ะ